แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกับเกม Lagoon Lounge อี พี ที่สิบเจ็ดกับผม PP_Sannel คือจากคลิปก่อนน่ะถือได้ว่าเออเป็นตอนที่แบบว่าเรียกว่า service นิดหน่อยก็แล้วกันอ่ะนะเหมือนกับว่าให้เรารู้จักกับฮาราชิคุงให้มากขึ้นถึงว่าที่มาที่ไปและก็ความรู้สึกของเขาอะไรประมาณนั้น <laughs> ถ้านั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมก็จะขอเริ่มคลิปเลยแล้วกันอืมงั้นเรามาต่อบทกันเลยนะครับกับบทที่แปดเมื่อความลับถูกเปิดเผยเอ๊ะความลับของใครล่ะนั่นบทที่แปดเมื่อความลับถูกเปิดเผยอืมความลับอะไรนี่พวกนายฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยแท้ๆทำไมถึงมารวมตัวกันที่นี่เล่าโกนะบ่ายวันหนึ่งในเล้าที่ปราศจากลูกค้าพวกเรากำลังนั่งสุมหัวกันอยู่โดยไม่มีอะไรทำโดยที่ไม่มีอะไรทำก็มันว่างนี่นานั่นสิครับก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก <laughs> แม้ว่าโกจะกลับมาทำอะไรเองได้แล้วก็ตามแต่มือทั้งสองข้างของเขาก็ยังไม่หายดียังไม่ถึงขั้นที่จะสามารถกลับมาเปิดร้านอีกครั้งได้เงียบสงบจังนะสรุปก็คือทั้งผมทั้งโกทั้งยูจิโร่คุงเองก็แค่ไม่มีอะไรจะทำนั่นเอง <laughs> เล่นไพ่นกกระจอกเทศกันไหมใช่ไหมชวนเล่นไพ่แล้วฉันเล่นไม่เป็นน่ะงั้นโป๊กเกอร์ล่ะว่าไงอันนั้นผมเล่นไม่เป็นนะจะว่าไปฉันเองก็เล่นไม่เป็นนี่หว่าแล้วจะชวนทำไมก็พูดไปเรื่อยเลยนะนายน่ะสลาฟครับว่าไงอะไรคือลาฟสลาฟใช่หรือเปล่าอ่านถูกไหมเหรอมันคืออะไรเหรอไอ้นั่นฉันเล่นเป็นอยู่นะฉันก็โอเคเหมือนกันจะพนันอะไรล่ะหืมพนันอะไรล่ะเอ๊ะจะจะพนันด้วยเหรอไม่พนันมันจะไปสนุกอะไรเล่างั้นทุกๆตาคนที่เป็นสลาฟจะต้องให้คิงสองร้อยเยนนะครับว่าไงก็ได้ประมาณนั้นก็คงจะได้แหละเอาเป็นว่าคนที่เป็นสลาฟจะต้อง เสื้อผ้าทีละชิ้นล่ะว่าไง นั่นไม่ใช่กติกา กรณีที่เล่นกับเฉพาะผู้ชายสักหน่อย <chuckles> นั่นสิครับ อย่างน้อยๆต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่งสิ ยูจิโร่ นะ ฉ ฉันล้อเล่นน่า แต่ถ้ายูจิโร่เรียกยูริมาแล้วก็ฉันโอเคอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ จริงด้วย มีเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยนี่ นี่นะ ถ้าเรียกมา เธอน่าจะยอมมาให้ เธอน่าจะยอมให้มาอยู่ ไม่ใช่เหรอ น่ะ ไม่ได้หรอกครับ ยัยนั่นน่ะ เธออ่อนเรื่องเกมพนันมาก ถ้าอ่อนแล้วก็หลอกให้เธอ โก ถ้าอ่อนแล้วก็หลอกให้เธอถอดเสื้อผ้าได้ไม่ใช่เหรอ เหี้ยอะไรเนี่ยพวกนี้ พูดอะไรล่ะครับรุ่นพี่โก ผมโกรธนะครับ กะแล้ว เธอคงไม่ยอมเห็นคนที่ตัวเองชอบถูกให้ถอดเสื้อผ้างั้นสิ นายก็แอบจะรู้เกินไปแล้วนะ จะ อ้าว สีหน้าเปลี่ยนไปอยู่เนี่ย พูดอะไรกันครับ ฮะ ฮ่าฮ่า ไม่เนียนเลยนะ ยูจิโร่ ไม่เนียนนี่หว่ายูจิโร่ มะ หมายถึงอะไรครับ ไม่เห็นต้องปิดบังกันเลยนี่ ฉันไม่ได้เอาไปบอกคนอื่นมั่วซั่วหรอก หึ กะแล้วเชียว เธอชอบยูริอยู่สินะ เอ่อ อืม ไม่เห็นต้องอายเลยนี่ เธอน่ารักจะตาย ฉันเข้าใจความรู้สึกดี <chuckles> เจ็บ <chuckles> ยูจิโร่ไม่ตอบเลย นายน่ะรีบๆไปสารภาพรักสักทีเถอะ ชอบเขามาตั้งแต่สมัยมต้นแล้วนี่ ตั้งแต่มต้นเลยหรือ นะ นานจังแฮะ ขืนมัวแต่ซักซ้าเดี๋ยวถูกผู้ชายคนอื่นแย่งไปไม่รู้ด้วยหรอก แต่ว่า ของแบบนี้น่ะ ใครเร็วใครได้ ไม่ใช่เหรอ ก็ซ้ำเติมอีกนะ ย ยายนั่นน่ะ มีคนที่ชอบอยู่แล้วล่ะครับ หืม เรื่องนั้นเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยนะเนี่ย ว่าแต่ใครกันล่ะ เธอไม่ได้บอกลึกถึงขนาดที่รู้ว่าใครหรอกครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นรักข้างเดียวนะครับ รักข้างเดียวอีก ร รักข้างเดียวเหรอ ถึงจะเป็นรักข้างเดียว แต่ก็ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีผู้ชายอื่นมาสารภาพแล้วเธอจะไม่เอาด้วยสักหน่อยนี่ อืม ฉันเองก็คิดว่าน่าจะ สารภาพ รักไปแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะ ต่อให้เธอจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วก็ตาม ใช่ไหม ต่อให้จะถูกปฏิเสธ แต่ก็ควรให้เธอได้รับรู้ถึงตัวตนของยูจิโร่คุง ในฐานะเพศตรงข้ามดีกว่าไม่ใช่หรือ แหมคำแนะนำดีจริงนะคุโกะ เวลาอยู่ต่อหน้ากัน ฉันรู้สึกว่าเธอสองคน วางตัวเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กกันนะ อะ เออ นายเนี่ย พอเป็นเรื่อง อื่นนอกจากเบสบอลแล้วขี้กลัวจังแฮะ เรียกว่ารอบคอบเถอะครับ ดีละ งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ครับ เรามาเล่นลาสกัน สิบตา มาแข่งกันว่าในสามคนใครจะชนะมากที่สุด ถ้าเกิดนาย อะไรนะ บอย แล้วก็บอยเหรอ พรุ่งนี้ ไปสารภาพรักกับยูริซะ ใช่ไหม อืม สิบตา ไดฟุกุเหรอ อืม สามคนเรา ถ้าหากว่าตัวนายเป็นคนสุดท้าย ออกคนสุดท้าย อย่างนั้นเหรอ อืม ไปสารภาพรักกับยูริซะ เอ๊ะเอ๊ะ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดนายได้ที่หนึ่งแล้วก็ ฉันจะเพิ่มเงินเดือน เดือนนี้ให้นายเป็นสองหมื่นเยนไปเลย จะจื้อ <chuckles> ข้อเสนอดีนะเนี่ย <chuckles> จะ จะดีเหรอ ปิดร้านอยู่แท้ๆ ที่ตัดสินใจปิดร้านไป ฉันเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบด้วย เพราะงั้น เรื่องแค่นี้ฉันเตรียมใจไว้แล้ว ถ้านายชนะแล้วก็นะ ยูจิโร่ว่าไง อะ เอาด้วยครับ ผมเอาด้วย โห อา เอาจริงๆด้วย <chuckles> ดีแหละ นายเองก็จะแพ้ไม่ได้นะ คุโกะ รู้แล้วน่า ถึงจะพูด นั่นพูดนี่ แต่โกก็เป็นคนใจดีแฮะ เขาพยายามหาทางผลักดันยูจิโร่คุงที่กำลังลังเลในแบบของตัวเขาเองจนได้ เออ ในแบบของตัวเขาเอง จนได้ในที่สุด อย่าบอกนะว่าหัว ดูหน้า <chuckles> แล้วการแข่งก็จบลง นะ ไม่จริงนะฮะ อืม แพ้หมดลูกจนน่าสงสาร เลย แพ้หมดลูก กะ ก็ไพ่ผมมันไม่ดีนี่ครับ ตัดใจเสียเถอะ มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยอะ อืม การแข่งก็คือการแข่ง นั่นสินะครับ ผมเองก็ต้องเป็นลูกผู้ชาย ต้องยืดอกยอมรับมัน ดี พูดได้ดีมาก ว่าแต่สารภาพยังไงดีล่ะครับ ก่อนอื่นก็ชวนเดท สร้างบรรยากาศขึ้นมาแล้วค่อยสารภาพ แบบนี้ก็ดีนี่ อย่างเช่นที่โรงหนังไง ถึงจะธรรมดาก็เถอะ ละโรงหนังไอเดียดีนะครับ เข้าเมืองไปดูหนังที่ยูริอยากดู อย่า อย่าลืมอะไรนะ โก ลืมถุงด้วยถ้าถ้าถุง ถ้าเป็นถุงพลาสติกแล้วก็นะ ที่บ้านผมมีเหลือเฟือไม่ใช่สิ อย่าทำเป็นไข่ฉือหน่อยเลยนะ อย่าทำเป็นไก่หน่อยเลยนะฉันหมายถึง ถุงนั่นแหละเหี้ยโก เอ๊ะ ต้องเตรียมเอาไว้เผื่อ โก ลึกผมเหี้ยมากขอโทษด้วย ผมควรจะอ่านไหมเนี่ยต้องเตรียมเอาไว้เผื่อตอนอย่างนั้นไง นะมันเร็วไปนะครับ พูดอะไรของนายพอสารภาพ <chuckles> ยูริเองก็คงคาดหวังใช่ไหมล่ะ เรื่องหา <chuckles> โกก็ขอโทษทุกคนด้วยรู้สึกว่าประโยชน์มันจะเหี้ยมากตอนนี้เลิกหาโรงแรมเอาไว้ด้วยทำเรื่องแบบนั้นกับยูริได้นะพูดต่อไม่ได้มันเหี้ยมากเลยกำลังอยู่ทีท่าเพราะรุ่นพี่เนี่ยมายั่วพูดอะไรแปลกๆนี่แหละครับจริงด้วยแฮะเหี้ยวะนายไปแอบส่องเขาตอนไหนเนี่ยโอ้ตายเลยเฮ้ยโกเหี้ยฉันหาเรื่องให้นายเตรียมใจเอาไว้ต่างหากเลยโกอย่าไปกดดันอะไรแปลกๆเลยฉันคิดว่ายูจิโร่คุงคิดเองคิดแค่เรื่องสารภาพรักอย่างเดียวก็พอแล้วล่ะผมจะพยายามครับงั้นคุโกะซังพรุ่งนี้ช่วยมากับผมด้วยได้ไหมครับเอ๊ะสสเหรอถ้าคุณนั่งรถบัสเข้าเมืองไปพร้อมกับผมด้วยแต่พอถึงทางนู้นแล้วแกล้งทำเป็นแยกไปทางเอ่อแยกไปทางแยกทางไปทำธุรกิจอื่นแต่จริงๆแล้วแอบดูอยู่นะจ๊ะ <chuckles> ไม่ใช่แอบดูอยู่ถ้าเป็นแบบนั้น พอถึงเวลาอย่างว่าผมจะทำใจให้สบายได้นะครับ เอ่อ อืม ฉันอาจจะแอบให้คำแนะนำเธอได้อยู่หรอก แต่พึ่งฉันระวังจะแย่เอานะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ ยังดีกว่าอยู่คนเดียวเป็นไหนๆ อุตส่าห์ได้ไปเดททั้งที ถูกฉันแอบดูจะดีเหรอ ดีสิครับ ดีปานนั้นเลยเหรอ รบกวนด้วยครับ เอ่อ โอเค เข้าใจแล้ว งั้นฉันจะติดไปด้วย ติดตามไปด้วยแล้วกันนะ ประมาณนั้น ช่วยได้มากเลยครับ เฮ้ย ไม่ขอร้องฉันบ้างเหรอ รุ่นพี่โกน่ะ ทำอะไรเป็นบ้างก็ไม่รู้ เออ จะทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ ว่าไงนะ ข ข ขอโทษครับ <chuckles> ตัวใหญ่ๆอย่างโกน่ะ คงแอบตามไปด้วยเงียบๆไม่ได้หรอกมั้ง เอ่อ อืม ขอโทษนะครับ ผมก็รู้สึกขอบคุณรุ่นพี่โกอยู่หรอก แต่ผมอยากให้รุ่นพี่รอฟังข่าวอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แหละครับ อ้าว รู้แล้วน่า ไว้ คอยเชียร์อยู่ที่ร้าน พยายามเข้าแล้วกัน ยูจิโร่ ค ครับ อืม ยามเช้า ผมกำลังดูข่าวทั่วไปที่ออกอากาศในทีวีแบบผ่านๆ ด้วยตาอันสลึมสลือ อ่ะ หากปล่อยตัวสบายแม้แต่เพียงครั้งเดียวล่ะก็ มันจำเป็นต้องใช้แรงฮึดใหญ่เลย เพื่อจะเรียกสติกลับมาจดจ่ออีกครั้ง สำหรับผม คงจะกู่ไม่กลับโดยสมบูรณ์ไปแล้วถ้าเป็นแบบนั้น อ้าว โซสเกะ ไง คุโกะ อืม อรุณสวัสดิ์ โซสเกะ อ้าว วันนี้นายหยุด หยุดงาน วันนี้นายหยุดงานไม่ใช่เหรอ นี่จะออกไปข้างนอกเหรอ ไม่ถึงขั้นเรียกว่าออกไปข้างนอกหรอก พอดีมีธุระนิดหน่อยน่ะ หืม นายเองก็เถอะ ตื่นเช้าแบบนี้มีอะไรเหรอ ฉันเองก็มีธุระเหมือนกันน่า งั้นเหรอ นายเองก็เป็นคนงานยุ่งเกินคาดเลยแฮะ แฮ่ ๆ ฮ่า ๆ อะไรประมาณนั้น เออ อยู่ที่นี่เอง อ้าว อยู่ด้วยกันเลยละสองคน คุโกะซัง อ้าว ไม่ใช่ ปิดเสียงขอโทษ คุโกะซัง อา อรุณสวัสดิ์ค่ะ เออ อืม สวัสดี รถบัสยังไม่มาอีกเหรอ น่าจะใกล้เวลาแล้วล่ะครับ ไหน ๆ ก็เข้าเมืองเหมือนกัน คุโกะซังเองก็มาดูหนังด้วยกันไหมล่ะ ไม่ล่ะ ฉันอยากจะทำอย่างอื่นมากกว่านะ พวกเธอไปดูหนังกันสองคนเถอะ ยูริไม่มีท่าทีว่าจะยึดติดกับการอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันสองต่อสองกับยูจิโร่คุงเลย แบบนี้ ถ้า เออ แบบนี้ถ้าจะงานหนักหน่อยนะยูจิโร่คุง อือหือ โซสเกะ หืม มีอะไรงั้นเหรอ ทุกคนมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียว พร้อมหน้าเชียว ประมาณนั้น อ้าว สามคนเลย อะ อรุณสวัสดิ์ครับ รุ่นพี่โซสเกะ โซ โซสเกะ นายนั่นแหละ มีอะไรเหรอ นายเองก็จะเข้าเมืองด้วยเหรอ เมือง เมืองอะไร เปล่านี่ ฉันไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นสักหน่อย ฉันแค่กำลังตามหายูริอยู่น่ะ เอ๊ะ ฉันเหรอคะ อืม ยูริ เรื่องคำตอบเมื่อวานนี้น่ะ คำตอบเมื่อวาน อะไรซูซูกิ คะ คำตอบ ฉันไม่ขัดข้องหรอก คำตอบคือตกลง อย่าบอกนะ ถ้าเธอโอเคที่จะเป็นฉัน ฉันก็จะ เอ่อ ฉันก็ตกลงจะเป็นแฟนกับเธอนะ Oh my god อือฮึ <chuckles> จริงสิ น่าสงสาร เอ๊ะ อะ อะฮะ ได้เหรอคะ แต่ฉันอาจจะไม่ใช่แฟนในอุดมคติของเธอหรอกนะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ เพราะรุ่นพี่นี่แหละคือแฟนในอุดมคติของฉัน สำเร็จแล้ว ไม่ใช่สิ <chuckles> โซ โซสเกะ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ค่อยยังชั่ว โทษทีนะยูจิโร่ แต่วันนี้ฉันขอยืมตัวยูริสักวันได้ไหม เออ เออ เฮ้ย ซูสเกะ ได้ใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ เรื่องเข้าเมืองน่ะ ไว้พรุ่งนี้ก็ได้นี่ แต่ แต่ว่า ได้สินะ อะไรเนี่ย ได้ แต่ ไม่ได้อ่านบรรยากาศเลยเหรอ นี่มัน <chuckles> ยูรินะไม่ตอบอะไรเลยเออยูยูยูจิโร่นะไม่ตอบอะไร ครับ เออขอบใจนะ งั้นเราไปกันเถอะยูริแค่ละ รุ่นรุ่นพี่ โอ้ my god นะ นะไม่จริงนะ เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก ยูริถูกโซสเกะ พาตัวไปเสียแล้ว อย่างง่ายดายราวกับลมอะไรพาหอบเอาเธอไป เรื่องเรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนี้มัน เป็นไปไม่ได้ คนที่ยูริแอบชอบที่ว่านี่คือโซสเกะเองเหรอ ทั้งที่รุ่นพี่โซสเกะ รู้อยู่แล้วว่าผมชอบยูริแท้ๆ ทั้งที่เขาคอยเชียร์ผมมาตลอดแท้ๆ อืม โซสเกะซัง ผมมีเรื่องจะขอร้อง เรื่องจะขอร้อง ไปต่อกันคลิปหน้านะครับ